สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการเชื่อมพลาสติกนะครับ พี เอส นะครับพลาสติก พี เอส ที่เขามันแตกหัก อันนี้เป็นของตู้เย็นนะครับ มันมีรอยแตกตรงนี้นะครับ ก็เอาเทป ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เอาปากกามาร์กไว้เพื่อจะทำเป็นแบบนะครับ ในการหาพลาสติกมาเชื่อม พี เอส นี่ก็หายากเหมือนกันนะครับพลาสติก พวกพลาสติกกล่องพลาสติกอะไรนะครับ มันแตก นี่ครับ เราจะได้ แบบนี้เราก็ตัดเพื่อไปหาแบบพลาสติกชนิดเดียวกันนะครับ เราจะได้พลาสติกชนิดเดียวกันมาปิดรูตรงนี้นะครับ ทีนี้ รอยอื่นก็แตกนะครับ ตรงนี้แตก แตกแตกยาวมาตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือ นี่ก็แตกนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เอาหัวแรงแบนๆแบบนี้มาเกลี่ยให้มันเรียบ ให้คอหลอมละลาย เข้าหากันอีกทีหนึ่งนะครับ พลาสติก พี เอส พลาสติกชนิดนี้เขาเรียกว่าพลาสติก พี เอส นะครับ แข็งแตกแตกง่าย เอาเป็นแนวทางนะครับ ต้องเป็นพลาสติกชนิดเดียวกัน ถ้ามี พี เอส เหมือนกันก็เอามาเชื่อมกันได้นะครับ เขาจะบอกไว้ตรงไหนพลาสติกว่าเป็นชนิดไหนนะครับ มาดู นี่ครับ พี เอส นะครับ นี่ครับ พี เอส นะครับ ต้องหาพลาสติกชนิดเดียวกันมาเชื่อมกันถึงจะเชื่อมกันได้นะครับ พี เอส เขาจะบอกไว้นะครับ เราจะได้หาพลาสติกชนิดเดียวกันมาเชื่อม หรือว่า ตอนนี้ก็ประสานไว้ก่อนนะครับ แบบนี้ นี่ครับ โดยใช้หัวแรงนะครับ หัวแรงร้อนๆ หัวแรงร้อนๆจี้เข้าไป เอา ให้เขาชิดกันไว้อย่างนี้นะครับ ชิดกันแนบไว้นะครับ แล้วก็เอาหัวแรงร้อนๆจี้นะครับ จี้ระหว่างสองรอยที่แตก ให้เขาประสานกันนะครับ อันนี้เป็นพลาสติก พี เอส พลาสติกชนิดเดียวกันจึงเชื่อมกันได้นะครับหรือว่าหาพลาสติกชนิดเดียวกันมา ปะนะครับ จิ้มไประหว่างรอยแตกสองข้างนะครับเพื่อให้เขาหลอมละลายแล้วก็ พลาสติกจะได้ เชื่อมกันติดนะครับ พลาสติกแบบนี้เนี่ย แข็งแต่กรอบแตกง่ายนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นหัวแบบหัวแรงกับกับด้านนะครับด้ามแหลม เอาไปเข้าเข้าไปข้างในนะครับ คลายน็อตออกแล้วก็กลับข้างเอาด้าน นี้ออกมา หรือไม่ก็ หัวแรงแบบนี้นะครับแล้วก็ทุบให้มันแบนๆเราก็จะได้หัวแรงมา แบบนี้นะครับ เกลี่ยให้เรียบ นี่ครับ ให้พลาสติกเขาหลอมละลายสองด้าน เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แบบนี้ครับ ปล่อยให้เย็น ด้านนี้ก็ ด้านนี้ก็แบบนี้นะครับ พลาสติก หัวแรงร้อนๆครับ เราจิ้มจิ้มไปก่อนครับเขาเชื่อมกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาหัวแรงเป็นแบนแบบนี้มาเกลี่ยให้มัน เรียบ ให้เขาหลอมละลาย เข้าหากันอีกทีหนึ่งนะครับ พลาสติก พี เอส พลาสติกชนิดนี้เขาเรียกว่าพลาสติก พี เอส นะครับ แข็งแตกแตกง่าย มาดูชิ้นส่วนนี้นะครับ นิดเดียว แบบนี้นะครับ วางลงไปก่อน วางให้เข้าร่องเข้ารอยก่อนนะครับ เมื่อเข้าที่เข้าทางเสร็จเรียบร้อยก็เอาหัวแรงเลยครับ แต้มๆไว้ก่อนนะครับ แล้วปล่อยให้เย็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะติดกัน ขอให้เป็นพลาสติกชนิดเดียวกันนะครับเอามาเชื่อมกัน แล้วก็ปากแบนครับ อันนี้เป็นพลาสติก พี เอส เหมือนกันนะครับพวกฝาพวกกล่องแต่มันบางเกินไปนะครับ บางเกินไปก็เลยเอาหักเป็นชิ้นๆหักเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับเอามาหลอมละลาย หลอมละลายปิดช่องตรงนี้นะครับ นะครับ หัวแรงร้อนๆ จี้พลาสติกลงไปมันก็จะละลายนะครับ แล้วก็ ทำเป็นแผ่นปิดตรงช่องนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เกลี่ยให้มันเข้ากัน เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็ถือว่า ใช้ไปก่อนนะครับ นี่ครับเมื่อเจอหัวแรงร้อนๆเขาก็จะละลายนะครับ พลาสติก มันบางๆนะครับ พี เอส เหมือนกันนะครับ นี่ครับละลายเป็นน้ำเลยนะครับ แล้วก็เอา มาละลายใส่ปิดช่องตรงนี้นะครับ มันอยู่ในตู้เย็นครับถาดรองน้ำแข็ง เมื่อน้ำแข็งละลายมันจะ ถ้าน้ำแข็งละลายเราไม่มีตัวนี้มันแตกน้ำมันจะ ล้นตู้เย็นเลยครับ นะครับ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ตู้เย็น เรียบร้อยครับ ถ้าไม่งั้น ถ้าเราไม่เชื่อมนะครับ น้ำไหลลงมาตรงนี้ครับ มันจะไหลออกตรงนี้ เต็มตู้เย็นไปหมดนะครับ นี่ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ